วันนี้จะไปเยี่ยมชม วิหารบูรพาจารย์แห่งวัดเกริ่นกฐินนะฮะว่า ความคืบหน้าเป็นอย่างไรแล้วผมก็ลืมไปแล้วนะว่าเขาสร้างกันมาตั้งแต่ปีไหนนะลืมไปแล้ว ไม่ได้จำแล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลนะนึกมาก็มาเลย นี่นะครับก็จะถึง เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยตลาดปากบาง ตลาดหมื่นหาร อันนี้มันชื่อเดียวกันไหม แล้วก็จะกดนี่เลยกลับรถใต้สะพานเพื่อข้ามไปฝั่งกระนู้น
อ้าวมีตลาดนัดนี่นะ
มีทุกเย็นนะตรงนี้เขาจะมีโรงเรียนด้วย ตลาดปากบางตอนนี้เรามาถึงสี่โมงกว่าๆแล้วนะสี่โมงเนี่ย มีขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ เฮ้ยเราชิ่งก่อนแล้วกันขอก่อนแล้วกันพี่น้อง แน่ กลับรถใต้สะพานเลยเราไม่ต้องไปนู้นไปยูเทิร์น เกาะกลางแล้ว เขาสร้างไว้ตั้งนานแล้วครับตรงนี้ เพื่อใครไม่รู้ เพื่อคนขายพระแถวบางกะปิไม่รู้ จวดจวด วิ่งอีกยาวเลยนะไป ยินดีต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี โอ้โหรถมาเพียบเลย ด่านเพียบเลยตอนเนี้ย ช่วงส่งท้ายปีต้นปีเนี่ย ด่านจะดุมากนะจะกวดขันวินัยจราจรไอ้ใบภาษีเนี่ยจะโดนกันเยอะ วัดเกริ่นกฐินเรามาถึงแล้วเราจะพาไปเยี่ยมชมกันเลยนะ วิหารบูรพาจารย์ อันนี้ก็น่าจะจะห้าโมงเย็นแล้วมั้งเนี่ย ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนี่ แล้ว วิหารบูรพาจารย์ ตั้งใจ ตั้งใจ มา ทางเข้า อ่ะพูดสิ ก็ส่งเข้าสู่นี่ วัดเกริ่นกฐิน ยินดีต้อนรับ อ่า พญานาคนะ พระภูมิพระภูมิเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันอ่านี่พาเยี่ยมชม ไม่รู้ว่าด้านในเขาจะให้เข้าไปได้หรือเปล่านะ แต่อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะว่าดูท่าอีกหน่อยน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี ประมาณว่าวัดตะโกเลยอะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นเช่นนั้นนะผมว่านะเพราะว่าเขาทำ ไว้อย่างดีไปดูตรงนี้หน่อยแล้วกันเป็น ท่าน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นท่าน้ำ ด้านตรงนู้นจะมีหลวงพ่อเพี้ยนที่เราเคยได้ร่วมหล่อกัน นี่ อืม วัดเกริ่นกฐินโอ้ตรงนี้เป็นอนาคตน่าจะเป็นน้ำตกนะ น่าจะมีการเปิดเป็นน้ำตกอ่ะ เตรียมแทงน้ำไว้เรียบร้อยละ เดินได้แล้วสิเขามากันแล้วเนี่ยนี่ พื้นเขาก็ทำสวยนะดูดิ พื้นทำดีนี่ นะ ปีมงปีใหม่ใครไม่รู้จะไปไหนก็มาวัดเกริ่นกฐินแล้วกันเออนี่สวยดีเดี๋ยวดูใกล้หน่อยแล้วกัน นางอับสร อืม นะ โน่นสุดหูสุดตานู่น ถึงแล้ววัดเกริ่นกฐินนี่เพิ่งถึง น่าเสียดายนะหลวงพ่อไม่ทันได้เห็นนะ โอ้น้ำเต็มเลย เขาสูบเข้ามาไงสูบน้ำเข้ามาเนี่ย เขาสูบหรือว่ายังไงเขาปล่อยมาจากนู่นมั้ง ปล่อยมาจาก ถังเก็บน้ำนู่นน่ะข้างบนเนี่ย เป็นที่ให้อาหารปลาด้วย แต่ยังไม่เห็นปลาเลยนะ อ่า นี่ฉวยโอกาสมาเที่ยวก่อนเพื่อนเลย โอ้ นี่ อ่าสวยงามยอดเยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ยังสร้างกันไม่เสร็จนะ ตอนคืนมีการเปิดสปอตไลท์ด้วย พญาครุฑพญาครุฑ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านทางเข้ามานะ นี่ครับทางเข้าด้านหน้า มีพระพรหมแล้วก็พระพิฆเนศอยู่ด้านหน้าเลย ยิ่งใหญ่อลังการ ดูเหมือนว่าเขาจะมียกยอด ยกยอดปราสาทไปแล้วด้วย เรามาไม่ทันไม่ได้ติดตามข่าวคราวของทางวัดเลย อืม งดงามโดยแท้ นะ โอ้ทำ รายละเอียดต่างๆนานานี่ใกล้เคียงนะใกล้เคียงกับ ปราสาทหินเลย โอ้สวยงามจริงๆ ท้าวเวสสุวรรณเขาตั้งแล้วเนี่ย นี่หลวงพ่ออยู่ตรงนี้ ที่งานหล่อหลวงพ่อ วันนั้น หลวงพ่อพัดก็มาด้วย นี่ หลวงพ่อพัดก็มานั่งปลก อันนี้รูปหลวงพ่อเพี้ยน โอ้สวยงามจังเลย นะ อ่ะ ประมาณนี้ ที่วัดเกริ่นกฐิน